ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรคนิยายในเรื่องเทพปรมาจารย์หลอมโอสถ เบื้องหน้าเห็นเป็นจี้ฉางหลานจิตสังหารสุดสยดสยองของเย่หยวนพลันระเบิดคลั่งจนไม่สามารถเก็บซ่อนได้อีกต่อไป คู่สายตาจับจ้องไปที่จี้ฉางหลานเย่หยวนเค้นเสียงเย็นกล่าวขึ้นว่า ตอบมาซะ ตอนนี้ลี่เอ๋อเป็นอย่างไร จี้ฉางหลานคลี่ยิ้มบางพลางกล่าวตอบ นางเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือ คิดว่าคนอย่างข้ามีหรือจะปล่อยนาง ฮูฮูบุตรแห่งประกาศิสวรรค์จำต้องถูกลิขิตให้โดดเดี่ยวตลอดกาล เพียงได้ยินเท่านั้นจิตสังหารของเย่หยวนยิ่งโหมทวีไม่หยุดยั้งเกินควบคุมรัศมีแรงกดดันพวยพุ่งพุ่งทะยานสูงเสียดฟ้า จี้ฉางหลานยิ้มเยาะสมใจเมื่อได้เห็นภาพฉากเหล่านี้และกล่าวขึ้นต่อว่า ดูท่าเจ้าคงเกลียดข้ามิใช่น้อย แต่ เจ้าหาใช่คู่มือของข้าไม่ในเมื่อศิษย์น้องรักมาเยี่ยมเยียนเช่นนี้ศิษย์พี่เองก็เตรียมงานเลี้ยงใหญ่ไว้เช่นกัน ต่อหน้าสายตาเย่หยวนปรากฏร่างนับร้อยเดินออกมา พวกเขาเหล่านี้ล้วนถูกเสริมแกร่งขึ้นหลายทวีเท่าด้วยพลังปีศาจที่อัดฉีดเข้าร่างกาย แม้แต่มาโยต้าและคนอื่นๆเองก็เช่นกันแต่สิ่งที่ต่างไปก็คือพวกเขาในตอนนี้ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะหรือรู้สึกฟื้นตัวใดๆเสมือนหุ่นเชิดทั้งหมดเข้าตีล้อมกรอบแน่นหนาโดยมีเย่หยวนเป็นใจกลาง ค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนเจ้าเองก็ควรรู้จักดี จี้ฉางหลานกล่าวขึ้นพร้อมรอยยิ้มบาง สีหน้าของเย่หยวนมืดทมิฬลงสุดใจกัดฟันแน่นด้วยความเกลียดชังพลางกล่าวเสียงเล็ดลอดซี่ฟันว่า แกสมควรตายนัก ค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนเป็นค่ายกระดาบขั้นสวรรค์ที่จี้เฉินหยางค้นพบในหุบเขาเหวพระเจ้า ย้อนกลับไปในปีนั้นจี้เฉินหยางควักเนื้อจ่ายเงินเป็นมูลค่ามหาศาลยิ่งเพื่อเชิญหลู่หลินเฟยให้มาดำเนินการด้วยตนเองพร้อมปรับแต่งค่ายกลชนิดนี้ขึ้นใหม่เป็นพิเศษสำหรับหอราชันโอสถโดยเฉพาะ หลู่หลินเฟยไม่สามารถก่อร่างสร้างค่ายกลขั้นสวรรค์ได้โดยธรรมชาติแต่เขาก็ยังเข้าใจถึงรูปแบบของค่ายกลชนิดนี้จึงได้สร้างมันใหม่ให้กลายเป็นค่ายกลขั้นกึ่งสวรรค์ ตราบใดที่ค่ายกระดาบขั้นกึ่งสวรรค์นี้ได้หุ่นเชิดที่ทรงพลังแกร่งกล้าวพอพวกเขาสามารถต่อกรได้กับ10จอมราชันผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างสูสี แต่ค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนนี้ก็มีข้อกำจัดอยู่เช่นกันมันต้องใช้หุ่นเชิดตามจำนวนที่กำหนดไว้ซึ่งก็คือเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ขั้นสุด3คนเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ขั้นกลาง9คนเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ขั้นต้น18คนและเซียนอาณาจักรราชันสวรรค์ขั้นสุดอีก81คน แม้ว่าหลู่หลินเฟยจะช่วยปรับแต่งค่ายกระดาบนี้ให้หอราชันโอสถสำแดงใช้ออกมาได้ง่ายขึ้นแล้วแต่ด้วยขุมพลังของหอราชันโอสถในยุคนั้นพวกเขากลับไม่สามารถใช้งานค่ายกลนี้ได้เลย แต่ในปัจจุบันหอราชันโอสถกอบไปด้วยยอดเซียนมากมายหลายหลากการสำแดงใช้ค่ายกลชนิดนี้จึงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อันใด แต่ตอนนี้เหล่าเซียนทั้งหมดได้ผนึกกำลังสร้างค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนเพื่อกำจัดเย่หยวนโดยเฉพาะ ฮูหูเพื่อจัดการกับเจ้าเช่นนี้ข้าจำต้องหยิบใช้วิชาลับอัดฉีดพลังปีศาจเพื่อยกระดับอาณาจักรพลังของพวกมันมิฉะนั้นคงไม่สามารถใช้งานค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนได้เป็นแน่ในบรรดาคนเหล่านี้มีสหายเก่าของเจ้าอยู่ไม่น้อยไฉนไม่ไปทักทายให้หายคิดถึงกันหน่อย ฮ่าฮ่า จี้ฉางหลานกล่าวขึ้นพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะดังสนั่น หลายต่อหลายคนที่ประจันหน้ากับเย่หยวนอยู่ในตอนนี้พวกเขาล้วนแต่เป็นกระดูกสันหลังของหอราชันโอสถในอดีต เย่หยวนกับพวกเขาอยู่กินร่วมกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีและสนิทคุ้นเคยกันดีเกินไป ศิษย์น้องรักข้าทราบว่าเจ้าเป็นคนอ่อนโยนต่อมิตรสหายในฐานะศิษย์พี่ข้าได้ตระเตรียมค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนสำหรับต้อนรับเจ้าโดยเฉพาะเห็นแบบนี้พวกเขายังมีลมหายใจอยู่อย่าคิดทำร้ายเหล่าสหายเก่าจนถึงแห่ความตายเสีย ฮ่าฮ่า จี้ฉางหลานกล่าวขึ้นพลางยิ้มเยาะสนุกสนาน มันอยู่อาศัยร่วมกับเย่หยวนมาเนิ่นนานหลายร้อยปีใหญ่จะไม่ทราบถึงนิสัยใจคอรวมไปถึงจุดอ่อนของศิษย์น้องรักคนนี้ แผนการที่เกิดขึ้นในเมืองจันฉายเองจี้ฉางหลานก็ได้หยิบยกจุดอ่อนข้อนี้ของเย่หยวนมาใช้ให้เกิดประโยชน์เช่นกัน กล่าวว่าจี้ฉางหลานคาดการไว้อย่างดีแล้วหลังจากเหตุการณ์ในเมืองจันฉายเย่หยวนจักต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปและกล่าวเข้าสู่เส้นทางปีศาจแน่นอนซึ่งบางทีพวกเขาสองพี่น้องอาจได้ร่วมงานกันในฐานะคู่หูปีศาจก็เป็นได้ในอนาคต แต่ไม่คาดไม่ฝันเลยว่าวิกฤตในคราวนี้ลู่เอ๋อกลับเป็นตัวแปรสำคัญที่เข้ามาช่วยเหลือ เมื่อค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนถูกเปิดใช้จิตสังหารแห่งดาบอันแสนเฉียบคมพลันปะทุขึ้นทันทีทั่วทุกบริเวณ สีหน้าการแสดงออกของเย่หยวนมืดทมิฬเคร่งขรึมลงโดยพลันค่ายกลชนิดนี้ช่างพิเศษเกินไปจริงๆเหล่าหุ่นเชิดทั้งหมดที่กำลังประจันห้าวยนห้วนอยู่แต่เดิมถือได้ว่าห่างไกลเกินจะเป็นคู่มือเย่หยวนนัก แต่เมื่อพวกเขาทั้งหมดหลอมรวมเป็นหนึ่งกับค่ายกลกระทั่งเย่หยวนยังต้องขมวดคิ้ววิตกโดยมิตั้งใจ แม้ว่าเย่หยวนจะเปิดใช้เขตแดนจักรพรรดิแห่งดาบคุ้มครองกายแต่เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายได้อย่างชัดเจน หลู่หลินเฟยข้าขอสาปแช่งเจ้า นี่คือสิ่งที่เจ้าบอกว่าปรับนิดแต่งหน่อยในปีนั้น ไฉนถึงได้ทรงพลังเพียงนี้กัน พวกเราหอราชันโอสถมิได้มีขุมพลังมากมายขนาดนั้น แต่เหตุใดยังจะสร้างขึ้นมาให้อีก หรือเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าปรับแต่งค่ายกลนี้เพื่อให้จี้ฉางหลานใช้โดยเฉพาะ ตาแก่บัดซบ เย่หยวนกลด่าสาปแช่งหลู่หลินเฟยวนไปเวียนมาไม่รู้จบภายในใจ แสงดาบสะท้อนฉวัดเฉวียนโจมตีเข้าใส่เย่หยวนโดยไม่รีรอ คู่คิ้วขมวดถักเป็นปมแน่นดาบพิชิตมารฟ้าในมือเย่หยวนเคลื่อนไหวร่ายกระบวนออกไปในทันที กระบวนสัพประยุทธ์ของเย่หยวนโจมตีว่องไวดุจสายฟ้าดาบพิชิตมารฟ้ารีดเร้นพลังทะลุจุดศูนย์ฉีกกระชากมวลอากาศเพียงว่าคมดาบนี้กลับมิสามารถทานทนต่อขุมพลังค่ายกลขั้นกึ่งสวรรค์ได้ เย่หยวนรู้สึกได้ทันทีว่าสายโลหิตที่สูบฉีดภายในกายรวมไปถึงพลังฉีที่ไหลเวียนล้วนระส่ำระสายวุ่นวายไร้ระเบียบไปหมด นับตั้งแต่ที่เขาสามารถเปิดใช้เขตแดนจักรพรรดิแห่งดาบได้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แกร่งกล้าทัดเทียมเช่นนี้ณตอนนี้แสงดาบรุกคืบถึงตรงหน้าถึงแม้มันจะดูธรรมดาไร้พิษภัยแต่เย่หยวนกลับสัมผัสถึงภัยคุกคามสุดแสนอันตรายได้อย่างชัดเจน เขารู้สึกได้ว่าเขตแดนจักรพรรดิแห่งด่างของตนไม่สามารถต้านรับพลังอานุภาพของแสงดาบเหล่านี้ได้ทั้งหมด ทันทีที่แสงดาบทะลุจี้ถึงเบื้องหน้าแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่เย่หยวนยิ่งเพิ่มทวีหลายเท่าหนักหน่วง เขาไม่เหลือเวลามาครุ่นคิดพินิจอันใดไม่โดยสัญชาตญาณเย่หยวนรีดเค้นพลังทั้งหมดออกมาเพื่อเปิดใช้เขตแดนจักรพรรดิแห่งดาบจนถึงขีดสุด แสงดาบเหล่านี้ที่ผ่านการเพิ่มเสริมพลังโดยค่ายกเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนมันได้สำแดงพลังอานุภาพทำลายล้างอันสุดแสนมหาศาลเกินต้านรับ ไม่ว่าเขตแดนจักรพรรดิแห่งดาบหรือกายเนื้อเย่หยวนจะแข็งแกร่งเพียงใดแต่สรรพสิ่งทั้งหมดล้วนถูกทำลายสิ้นไม่เหลือภายในอึดใจเดียว ดั่งสายเชือกที่ยึดเหนี่ยวเยียวเย็นเอาไว้ขาดสะบั้นร่างของเขากระเด็นบินไปไกลไร้ทิศทางพลางกระอักพ่นเลือดสดคำโตไม่หยุดหย่อน ฮ่าฮ่า ช่างน่าประทับใจนัก ข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าค่ายกระดาบชนิดนี้จะทรงพลังยิ่งใหญ่โดยแท้ ไอเด็กเหลือขอนั้นสามารถใช้เขตแดนจักรพรรดิแห่งดาบที่ได้ชื่อว่าเป็นเขตแดนจักรพรรดิแห่งเต๋าที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทั้งหมดแต่กระนั้นเองมันก็มีอาจต้านทานการโจมตีนี้ได้เช่นกัน ชายในชุดคลุมสีดำร่างหนึ่งปรากฏกายขึ้นข้างๆจี้ฉางหลานมันระเบิดเสียงหัวเราะดังสนั่น ชายในชุดคลุมสีดำนี้มีนามว่าไอโลหิตเป็นหนึ่งใน6ผู้พิทักษ์ปีศาจที่อยู่ใต้บัญชาของจี้ฉางหลาน จี้ฉางหลานยิ้มและกล่าวขึ้นว่า เขตแดนจักรพรรดิแห่งเต๋าจำต้องใช้พลังอาณาจักรพระเจ้าเข้าเกื้อหนุนจึงจะมีประสิทธิภาพ เขาที่เป็นแค่อาณาจักรเต๋าลึกล้ำระดับ7ถึงจะสามารถเปิดใช้เขตแดนจักรพรรดิแห่งด่างได้ก็จริงแต่นั่นก็มิได้หมายความว่าจะไร้เทียมทานเช่นกัน ไอโลหิตร้องอ้อคลายความสงสัยและเอ่ยปากกล่าวว่า เช่นนี้นี่เองแต่ข้าก็คาดไม่ถึงเช่นกันว่าท่านจะเตรียมแผนฉุกเฉินไว้รอแล้วแถมยังได้ผลเป็นอย่างดี จี้ฉางหลานกล่าวขึ้นว่า ค่ายกระดาบชนิดนี้เป็นค่ายยกลั่นกึ่งสวรรค์ที่ถูกปรับแต่งขึ้นมาใหม่โดยจอมราชันต้าเยี่ยน1ใน10จอมราชันขุมพลังของมันเทียบเคียงได้กับ10ของราชันก็หาได้เกินจริงไม่ในปีนั้นจี้เฉินยังต้องนำจ่ายเป็นราคามหาศาลเพื่อเชิญอีกฝ่ายให้มาดำเนินการข้าเองก็คิดไม่ถึงเช่นกันว่ามันจะเพิ่งมีประโยชน์ในเวลาเช่นนี้ ไอโลหิตยิ่งกระจ่างชัดแจ้งก่อนกล่าวตอบพร้อมท่าทางแสนตื่นเต้น ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ในปัจจุบันทุกอย่างล้วนเตรียมพร้อมหมดแล้วรอเพียงสายลมตะวันออกพัดผ่านเท่านั้น อีกไม่นานเกินรอพวกเราเผ่าปีศาจจะขึ้นกลายเป็นผู้ปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล ในตอนนั้นเหล่ามนุษย์ผู้โง่เขลาต้องตกเป็นทาสของพวกเรา ฮ่าฮ่า จี้ฉางหลานยิ้มตอบเล็กน้อยแต่มิได้เอ่ยปากอันใดออกมาอีก ในเวลานี้เย่หยวนสิ้นฤทธิ์แทบไม่เหลือแล้ว ต่อหน้าแสงดาบนับไม่ถ้วนเหล่านี้เขาอ่อนแอเกินตอบโต้ ภายใต้สถานการณ์วิกฤตเช่นนี้เขาพยายามหยิบใช้วิชาข้ามมิติเพื่อร่นถอย แต่เนื่องด้วยค่ายกระดาบชนิดนี้เคยเป็นถึงค่ายกลขั้นสวรรค์มาก่อนศาสตร์แห่งสวรรค์ที่ก่อเปี่ยมแน่นอยู่ภายในย่อมลึกซึ้งยิ่งกว่าเย่หยวนนัก ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้วิชาข้ามมิติได้เลย ในปัจจุบันร่างของเย่หยวนที่อับคลุมไปด้วยบาดแผลชโลมเลือดสดรวนเรโซเซยืนไม่ตรงกำลังใช้พละกำลังทั้งหมดที่หลงเหลือหลบเลี่ยงแสงดาบแต่ละเล่มอย่างสุดแสนยากลำบาก เมื่อไอโลหิตเห็นภาพฉากดังนี้มันก็ยิ่งสาแก่ใจระเบิดเสียงหัวเราะสนุกสนานพลางกล่าวว่า ฮ่าฮ่า ไอเด็กเหลือขอนี่มีอาจทานทนได้ไหวแล้ว หากข้าทราบเช่นนี้ตั้งแต่แรกคงยกค่ายกระดาบชนิดนี้ไปจำกัดมันทิ้งนานแล้ว ไม่ต้องใช้ลูกเล่นเล่ห์เหลี่ยมอันใดให้เหนื่อยเปล่าเช่นนี้ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นสีหน้าของจี้ฉางหลานก็เปลี่ยนเป็นสีดำพลันระเบิดจิตสังหารเข้าใส่ไอโลหิตพร้อมกล่าวว่า ไม่มีใครสั่งให้เจ้ากล่าวก็ไม่จำเป็นต้องกล่าว ไอโลหิตยิ้มแห้งกล่าวตอบ ฮะฮ่าฮ่า ข้าแค่กล่าวเฉยๆแม้จี้ฉางหลานจะไม่ค่อยพอใจกับวาจาของมันนัก แต่เบื้องลึกในใจกลับคิดแบบนั้นเช่นกัน เย่หยวนพวกเขาเหล่านี้ล้วนถูกปีศาจกลืนกินโดยสิ้นแล้ว อย่าว่าแต่ความทรงจำใดๆที่มีต่อเจ้ากระทั่งความรู้สึกยังไม่หลงเหลือแม้สักนิด หากเจ้ายังคงใจอ่อนไม่กล้าลงมือเช่นนี้กลับเป็นเจ้าที่ต้องตายแทน เสียงแหบชราของหลงเถิงดังขึ้นข้างหูเย่หยวน ท่านผู้อาวุโส ไม่มีวิธีทางใดช่วยชีวิตพวกเขาได้เลยหรือ ไม่มี เมื่อถูกปีศาจกลืนกินจิตใจโดยสมบูรณ์ผลที่ได้ล้วนคือความตาย แม้เจ้าจะไม่ฆ่าพวกเขาในตอนนี้แต่เมื่อหมดประโยชน์พวกเขาย่อมถูกเจ้านายฆ่าทิ้งในภายหลังอยู่ดี หลงเถิงกล่าวดุเสียงเข้มดั่งสับโลหะแข็งให้เด็ดขาด เย่หยวนถอนหายใจเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่เป็นไร ข้าเข้าใจแล้ว พลังปราณเทวะหอบใหญ่หลั่งไหลเข้าสู่ดาบพิชิตมารฟ้าอย่างเงียบๆแสงดาบที่เข้ารมรันพันตูในคราแรกกลับกลายเป็นว่าไร้ผลคมดาบบุษราคำสาดแสงอรุณเจิดจ้าพร้อมปลดปล่อยกระบวนดาบนับไม่ถ้วนด้วยความเร็วดุจดาวหางกระหน่ำโลกัน ขุมพลังสุดแกร่งกร้าวที่มองไม่เห็นถูกปลดปล่อยออกจากดาบพิชิตมารฟ้าไล่ล่าล้างกระบวนแสงดาบเหล่านั้นจนแตกพ่ายกระจายไร้ทิศทางด้วยเหตุนี้เย่หยวนจึงกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง เมื่อเห็นภาพฉากนี้สีหน้าการแสดงออกของจี้ฉางหลานเปลี่ยนไปอย่างมากโดยเฉพาะกับไอโลหิตมันโพล่งอุทานลั่นขึ้น แย่แล้ว จู่ๆไอเด็กเหลือขอนี่ก็ผงาดขึ้นอีกคราอย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนว่าในทีแรกมันจะใจอ่อนจนไม่สามารถทนฆ่าล้างพวกพ้องมิตรสหายได้จึงเป็นสาเหตุให้มันเสียเปรียบอย่างหนัก ไอโลหิตกล่าวขึ้นพร้อมสีหน้าแสนน่าเกลียดหาที่เปรียบไม่ สายตาสวัยศาสตร์จับจ้องกระบวนดาบของเย่หยวนพลางกัดฟันแน่นกล่าวว่า เขาบ่มฝึกฝนสูตรจอมดาบพิชิตมารฟ้าระดับแรกสำเร็จถึงขั้นสวรรค์ลือลั่นแล้ว จึงสามารถปลดปล่อยพลังจากดาบพิชิตมารฟ้าได้มากถึง1 ใน 10ส่วนเต็มแล้ว พรสวรรค์ในการฝึกฝนช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ รู้สึกว่า มันเพิ่งได้รับสูตรจอมดาบพิชิตมารฟ้าเมื่อ1 ปีก่อนเองมิใช่หรือ นี่จะเร็วเกินไปแล้ว ไอโลหิตกล่าวขึ้นด้วยความตกใจ บุตรแห่งประกาศิสวรรค์มิใช่เรื่องตลกจริงๆขยะพวกนั้นหมดประโยชน์แล้วไอโลหิตถึงตาเจ้าออกโรงแล้ว รับทราบท่านบุตรเทวะ ไอโลหิตเปล่งเสียงขานรับ สายตาคู่นั้นของจี้ฉางหลานจับจ้องเย่หยวนดั่งมีนัยยะแอบแฝงแต่กลับหาทราบไม่ว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ในเวลานั้นเองเย่หยวนกระชับดาบแน่นเกลียวคลื่นพลังควงเคว้งเร็วจีพวยพุ่งพุ่งออกจากดาบคล้ายเครื่องเจาะทะลวง เกลียวคลื่นพลังคมดาบทะลวงกลางอกของเซียนผู้หนึ่งโดยตรง เซียนผู้นี้เป็นอดีตผู้อาวุโสสูงสุดแห่งหอราชันโอสถในยุคอดีตความแกร่งกล้าของเขาเหนือชั้นกว่าซุนเมินอยู่หนึ่งขุม แม้เย่หยวนจะมิได้ติดต่อสัมพันธ์กับผู้อาวุโสท่านนี้มากมายนักแต่เขาก็ทราบดีว่าอีกฝ่ายเป็นผู้อาวุโสที่ใจดีมากคนหนึ่ง ในชีวิตก่อนหน้าแม้เย่หยวนจะเอาแต่หมกมุ่นในศาสตร์แห่งโอสถแต่เขาก็ไม่เคยสวมบทนายน้อยข่มขู่ข่มเหงผู้ใดมาก่อน ดังนั้นเหล่าศิษย์สาวรวมไปถึงผู้อาวุโสบางท่านในหอราชันโอสถล้วนสนิทสนมกับเขาอย่างมาก แต่ทว่าตอนนี้ กลับเป็นเขาเสียเองที่ต้องจบชีวิตของพวกเขาด้วยมือตนเอง ทุกครั้งที่ลงดาบดับลมหายใจของเหล่ามิตรสหายเก่าหัวใจของเย่หยวนเองก็พลันถูกทิ่มแทงเจ็บปวดทรมานไม่ต่าง ยิ่งต้องมาประสบพบเจออะไรเช่นนี้ความอาฆาตแค้นเกลียดชังที่มีต่อจี้ฉางหลานก็ยิ่งล้ำลึกยิ่งขึ้นภายในจิตใจเย่หยวน หลังจากการตายของอดีตผู้อาวุโสสูงสุดประหนึ่งตัวจ่ายพลังหลักได้หายไปค่ายกลเจ้าดาบสังหารเก้าเซียนพลันอ่อนกำลังลงอย่างเห็นได้ชัด แสงดาบเหล่านั้นกลับมาอ่อนแอดังเดิมและไม่สามารถบุกฝ่ารัศมี20 ชือของเย่หยวนได้อีกต่อไป เย่หยวนถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างอาลัยพร้อมกล่าวว่า ทุกคน ข้าขอโทษ ชิงหยุนช่างไร้ประโยชน์และอ่อนแอแม้แต่จะช่วยเหลือพวกเจ้ายังไม่มีปัญญา คมตาหลับหวังเป็นเพียงฝันร้ายในคืนหนึ่งร่างของเย่หยวนอันตรธานหายไปในบัดดล หลังจากนั้นอีกครู่หนึ่งร่างไร้วิญญาณจำนวนมากเริ่มร่วงหล่นลงจากเวหารพาสูง เหล่าเซียนนับร้อยถูกสังหารสิ้นโดยเย่หยวนในอึดใจเดียว เมื่อมองไปยังซากศพที่เกลื่อนกลาดทั่วพื้นเย่หยวนกล่าวขึ้นด้วยความโศกเศร้าขึ้นว่า ข้าเป็นจักรพรรดิโอษที่ไร้ประโยชน์สิ้นดีกระทั่งพวกพ้องยังไม่สามารถช่วยเหลือได้จี้ฉางหลาน นับวันผ่านพ้นความอาฆาตนี้มันยิ่งฝังลึกและลึกลงไปเรื่อยๆเย่หยวนทราบดีหากเขามิได้ลงมือปลิดชีพพวกเขาเหล่านี้เมื่อรอดออกไปอย่างดีก็ถูกปีศาจตนอื่นฆ่าแต่อย่างเลวร้ายคงถูกใช้เป็นทาสไม่รู้จบ เมื่อเห็นภาพฉากนี้สายตาที่จับจ้องของจี้ฉางหลานพลันผันเปลี่ยนเล็กน้อยเขากล่าวพึมพำกับตนเองว่า เจ้าเด็กนี่มันเติบโตขึ้นมากจริงๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทีแรกข้าก็พลันคิดว่าหากส่งมิตรสหายคุ้นหน้าค่าตาเช่นนี้ลงไปจัดการคงสร้างปัญหาได้ไม่น้อยแต่ที่ไหนได้ กลับลงมือฆ่าไม่ยั้ง จี้ฉางหลานแกสูญเสียมโนธรรมไปโดยสิ้นแล้วแกจักต้องตายอย่างสยดสยอง เย่หยวนจ้องเขม็งไปที่จี้ฉางหลานด้วยสายตาสุดอาฆาตแค้น จี้ฉางหลานยิ้มและกล่าวว่า สูญเสียมโนธรรม ตัวข้าเป็นเผ่าปีศาจแต่ไฉนเจ้าถึงกล่าวเรื่องมโนธรรมกับปีศาจอย่างเรา เอาเถิดตราบใดที่พวกเรายึดครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้พวกเรานี่แหละคือ ความถูกต้อง บนหน้าประวัติศาสตร์ล้วนถูกจารึกโดยผู้ชนะเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะได้ชื่อว่าผู้ทรยศอันเลือดเย็นฆ่าล้างโคตรได้แม้กระทั่งผู้อาวุโสและสาวกคนสนิทจนไม่เหลือ ทุกคนจักต้องสาปแช่งต่อการกระทำอันไร้มโนธรรมของเจ้าไปอีกหมื่นแสนปี เจ้ามันก็แค่ศิษย์น้องผู้อกตัญญู สีหน้าการแสดงออกของเย่ยวนพลันแปรเปลี่ยนเห็นได้ชัดว่าวาจานี้ของจี้ฉางหลานทำเอาเขาหวั่นไหวไม่น้อย ในท้ายที่สุดนี้ภาพฉากเหตุการณ์ที่ออกมาคือเย่หยวนได้ลงมือล้างบางเหล่าสมาชิกแห่งหอราชันโอสถด้วยมือตนเอง ทั้งที่พวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เป็นสหายสนิทที่ผูกพันกับเย่หยวนอย่างมาก แต่ในเวลานั้นเองจู่ๆญาณเหนือสัมผัสก็ดังกระตุ้นเตือนขึ้นกลางใจเย่หยวนทันที ทันใดนั้นลูกประคำเลือดนับไม่ถ้วนก็ถาโถมออกมาจากห้วงแห่งความว่างเปล่าปรากฏว่าเขากลับถูกล้อมโดยไม่รู้ตัว เย่หยวนคล้ายอยู่กลางวงล้อมพร้อมสายพิรุณศาสตร์กระเซ็นใส่ไม่ยั้งเขาไม่สามารถหลบใดๆได้เลย ทันทีที่ลูกประคำเลือดเหล่านั้นตกสัมผัสร่างมันก็ซึมซับเข้าสู่กายเย่หยวนทันที ดั่งเม็ดฝนโปรยปรายอย่างทั่วถึงร่างของเย่หยวนถูกลูกประคำอาบเลือดโดยตรง เห็นทางไม่ดีสุดขีดเย่หยวนเร่งใช้วิชาข้ามมิติทะยานหนีออกไปทันทีตามสัญชาตญาณ แต่นั้น กลับสายเกินไปแล้ว กระทั่งบนตัวดาบพิชิตมารฟ้ายังเปรอะเปื้อนไปด้วยลูกประคำเลือดเหล่านี้ ทั้งเสื้อผ้าและผิวหนังของเขาเปียกชุ่มอาบเลือดอุ่นก่อนซึมซับลุกล้ำเข้าไปภายในร่างกายเย่หยวนโดยตรง ญาณเหนือสัมผัสนี้มิได้ช่วยอะไรได้ทันเขารีบตรวจสอบสอหาความเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายโดยทันใดและนั้นทำให้เขาตื่นตกใจอย่างมาก หลังจากที่ลูกประคำเลือดเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายพวกมันก็แปรสภาพเปลี่ยนเป็นไอหมอกโลหิตสีแดงพร้อมเข้าปกคลุมมหาสมุทรลมปราณของเย่หยวนทันที เย่หยวนเริ่มเดินพลังปราณติดขัดและรู้สึกเฉื่อยชาเป็นระยะควบคุมมิได้ตามต้องการ กวาดสายตาจับจ้องไปที่ดาบพิชิตมารฟ้าอีกคราอย่างรวดเร็วก่อนพบว่าลูกประคำเลือดเหล่านั้นเองก็ได้ซึมเข้าสู่ตัวดาบเช่นกันเห็นได้ชัดว่ามันเข้าไปกัดกร่อนทำลายดาบพิชิตมารฟ้าจากภายใน ชั่วครู่ต่อมาเย่หยวนค้นพบว่าขุมพลังความแกร่งกร้าวของดาบพิชิตมารฟ้าตกฮวบทันที ลูกประคำเลือดเหล่านี้ มันคืออะไรกันแน่ เมื่อเห็นภาพฉากเหล่านี้จี้ฉางหลานระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นพลางกล่าวอย่างสงสารว่า โอ้ศิษย์น้องรักของข้าเจ้าประมาทเกินไป หลังลูกประคำเลือดเหล่านี้ตกกระหน่ำลงมาครู่หนึ่งทั่วทั้งน่านฟ้าพาสูงคล้ายเปื้อนไอหมอกโลหิตกลิ่นคาวหวานนี้ช่างน่าสยดสยองเพิ่มขึ้นหลายส่วน ฮ่าฮ่า ร่างเงาทมิฬทั้งสี่ค่อยๆก้าวแช่มออกมาจากห้วงแห่งความว่างเปล่าพร้อมเสียงหัวเราะแสนเย้ยหยัน จี้ชิงหยุนรสชาติของลูกประคำโลหิตปรับเทพเหล่านี้เป็นอย่างไร รู้สึกดีหรือไม่ หยุดดิ้นรนเสียลูกประคำโลหิตปรับเทพนี้ล้วนฆ่าล้างได้ทุกสรรพสิ่งใต้สวรรค์ ตราบใดที่ร่างกายของเจ้าสัมผัสเข้ากับลูกประคำโลหิตปราบเทพแม้เพียงเศษเสี้ยวแต่นั่นจะทำให้เจ้าไม่สามารถใช้พลังปราณได้ดังเดิม ภายใต้ไอโลหิตสีแดงฉานนี้ความแกร่งกล้าของพวกเราเพิ่มขึ้น5ส่วนในขณะที่เจ้าอ่อนแอลง5ส่วนเช่นกัน จี้ชิงหยุนเจ้าทรงพลังเกินไปจริงๆเพียงแต่ ยังคงไร้เดียงสาเกินไป กระทั่งขยะไร้ความรู้สึกอย่างพวกมัน เจ้ายังมีหน้าไปเห็นอกเห็นใจ แต่ก็ดี ยามเจ้าเริ่มสับสนนั้นเท่ากับความประมาท ด้วยสิ่งนี้เจ้ากำลังจะตายในอีกไม่ช้าว่าไง ยังไหวอยู่หรือไม่ ฮ่าฮ่า เงาทมิฬทั้งสี่คือ4ใน6ผู้พิทักษ์ปีศาจของจี้ฉางหลานอย่างแม่นยำ อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะทุกคน